สบายดีพี่น้อง วันนี้ฝนตกโอ้ ตกแฮงขนาดพี่น้อง คุณนะ อันนี้ก็กำลังลงปูนทางหน้ากะ ฝนตกมาเฮ็ดจังไดพี่น้องบัดนี้ บ่เห็นทางเลย โอ้ ตกแฮงอีหลีตกแฮงอีหลี เป็นตาย้านพี่น้องเอ้าคือบ่เห็นหุ่งเลยวะ พายุเข้าเนาะโอ้พายุฤดูร้อนเพิ่นว่า พุ่นน่ะลมเด้โคตรแฮงเลยเป็นตาย้านพี่น้อง ผดังห้องปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปัง หืมมัวแต่เว้าเนาะรถตกคลองบ่จักว่า โอ้ มื้อแลงนี่ซ้ำสิไปก้านอึ่งมื้อแลงนี่ ก้านอึ่งก้านกบโอ้คักเลย ค่อยไปค่อยมาเด้อพี่น้องฝนตกแฮงนี่รถลื่นตกถนนเด้